ปลื้มจิต เผยคำพูด โค้ชอ๊อดที่ฟังแล้วเจ็บจี๊ดก่อนใช้เป็นแรงฮึดพาคว้าแชมป์เอเชีย หน่อง ปลื้มจิตร์ถินขาวหนึ่งในเจ็ดเซียนตำนานวอลเลย์บอลหญิงไทยย้อนคำพูด โค้ชอ๊อดที่ฟังแล้วเจ็บจี๊ดก่อนจะเปลี่ยนเป็นแรงฮึดสู้พาคว้าแชมป์เอเชียปี สองพันเก้า วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน่อง ปลื้มจิตร์ถินขาวหนึ่งในเจ็ดเซียนตำนานวอลเลย์บอลหญิงไทยออกมาเล่าเรื่องราวย้อนความหลังที่จำไม่เคยลืมผ่านรายการชิงร้อยเดอะสตอรี่โดยเผยว่าเคยโดนโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในขณะนั้นดุหลังเกมพ่ายญี่ปุ่นในศึกชิงแชมป์เอเชียปี สองพันเก้า ว่าขอบคุณนะที่ทุกคนแสดงความโง่ให้โลกเห็น หน่อง ปลื้มจิตเล่าว่าย้อนกลับไปปี สองพันเก้า ที่เราได้แชมป์เอเชียนอกนั้นดีที่สุดคือที่สามเรื่องมันเริ่มตั้งแต่แมตช์แรกที่เราเจอญี่ปุ่นเราก็แพ้ปกติแต่อาจารย์ออสมาถึงเขาก็ด่าด่าด่าเหมือนไม่เคยแพ้มาก่อนวันนั้นโค้ชพูดว่าขอบคุณนะที่ทุกคนแสดงความโง่ให้โลกเห็นหลังจากนั้นนอก็สวนเลยและเราก็ทะเลาะกันอาจารย์ออสก็งอนเดินออกจากห้องไปอาจารย์แกก็งอนไม่นัดซ้อมเช้ารอแข่งเย็นทีเดียวเจอหน้ากันก็ไหว้ปกติแต่ไม่คุยกัน หลังจากเหตุการณ์วันนั้นเราได้คุยกับโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรทรนาคและโค้ชด่วนนายดนัยศรีวัชรเมธากุลกุนซือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนปัจจุบันทั้งสองก็ช่วยคุยให้พวกเราปรับเข้าหากันเราก็คุยกันเองด้วยว่าอยากเอาชนะอาจารย์ออสให้แกด่าเราไม่ได้แล้วนุสราหรือวันนานี่แหละไปบนแบบไม่บอกใครว่าถ้าเราผ่านไปเล่นรอบชิงจะให้โค้ชวิ่งรอบโรงแรมแล้วเราก็ชนะญี่ปุ่นเข้าไปรอชิงกับจีนโค้ชก็วิ่งให้เราจริงๆหลังจากนั้นอาจารย์ออสก็เลี้ยงฉลองเลยเพราะมันเกินเป้าแล้วพูดคุยหยอกล้อกันสนุกสนานมากพอเข้าไปชิงปรากฏว่าเราชนะจีน สามถึงหนึ่ง เป็นประวัติศาสตร์เลยเรากลับมามีสื่อไปรอทำข่าวเพียบเราตกใจมากที่คนรู้ว่าเราชนะหลังจากนั้นชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเลยค่ะวอลเลย์บอลมีคนรู้จักมากขึ้นไปแข่งที่ไหนก็มีถ่ายทอดให้คนไทยได้ดู